ตำบลมะนังดาลำ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอสายบุรี ห่างจากตัวอำเภอ 5 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 13,862 ไร่ มีจำนวน 6 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านมะนังดาลำ หมู่ที่ 2 บ้านกาเระ หมู่ที่ 3 บ้านกือบง หมู่ที่ 4 บ้านป่าม่วง หมู่ที่ 5 บ้านกาหง หมู่ที่ 6 บ้านจลาโก โดยมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,563 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวนยาง สวนมะพร้าว ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ สินค้าเอกลักษณ์ประจำถิ่นจะประกอบด้วย ด้านพืช ได้แก่ยางพารา ข้าว มะพร้าวแก่ และพืชผัก ด้านประมงได้แก่ปลาทะเล และด้านปศุสัตว์ได้แก่โค แพะ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี ได้ดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยจัดประชุมเพื่อหารือการดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล และจัดประชุมการจัดทำฐานข้อมูลของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลมะนังดาลำ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เพื่อกำหนดการจัดทำฐานข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลชุมชน อย่างมีส่วนร่วมของเกษตรกร หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 6 ในพื้นที่ตำบลมะนังดาลำ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี พร้อมจัดประชุมระดมความคิดเห็นแบบมีส่วนร่วมของเกษตรกร และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการร่วมคิดวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของเกษตรกร เพื่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของเกษตรกรอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของเกษตรกร ประกอบด้วยปัญหาหนี้สินและแหล่งเงินทุน ปัญหาที่ดินทำกิน ปัญหาแหล่งน้ำทำการเกษตร ปัญหาสวัสดิการ สิทธิเกษตรกร และการไม่ได้รับความเป็นธรรม ปัญหาราคาสินค้าเกษตรและการตลาด และปัญหาสังคมและคุณภาพชีวิต รวมถึงความต้องการองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรมที่เหมาะสม ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี ได้ลงพื้นที่ดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ณ ที่ทำการกำนันตำบลมะนังดาลำ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี